คำถามข้อที่136ครับโจทย์ข้อนี้ถามว่าหนังสือของกรุงเทพมหานครที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ลงนามข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องครับ ข้อ 1 ที่หนังสือออกให้ใช้รหัสมท 0100/... ข้อ 2 ส่วนรายการเจ้าของหนังสือให้ใช้ว่ากระทรวงมหาดไทย ข้อ 3 ส่วนรายการเจ้าของเรื่องให้ใช้ว่ากรุงเทพมหานครแล้วต่อด้วยหน่วยงานในสังกัด ข้อ 4 เลขทะเบียนหนังสือส่งให้ออกเลขที่กองกลางสำนักปลัดกรุงเทพมหานครครับ นักศึกษาครับสำหรับข้อนี้ได้พูดถึงหนังสือของกรุงเทพมหานครที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ลงนามนะครับแล้วถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องใน4ข้อนี้ ตามระเบียบข้อ 13 ครับหนังสือของกรุงเทพมหานครที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ลงนาม ที่หนังสือออกนะครับให้ใช้รหัสมท 0100/ ครับ ส่วนรายการเจ้าของหนังสือนั้นให้ใช้ว่ากระทรวงมหาดไทยส่วนรายการเจ้าของเรื่องให้ใช้ว่ากรุงเทพมหานครแล้วต่อด้วยหน่วยงานในสังกัดกรุงเทพมหานครครับ เลขทะเบียนหนังสือส่งให้ออกเลขที่กองกลางสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยครับเราไปดูที่ข้อ 1 กันเลยข้อ 1 นะครับที่หนังสือออกให้ใช้รหัสมท 0100/ นี้ถูกต้องเลยครับ ข้อ 2 ครับส่วนรายการเจ้าของหนังสือให้ใช้ว่ากระทรวงมหาดไทยถูกต้องเลยครับ ข้อ 3 ครับส่วนรายการเจ้าของเรื่องให้ใช้ว่ากรุงเทพมหานครแล้วต่อด้วยหน่วยงานในสังกัดข้อนี้ถูกต้องแล้วครับส่วนข้อ 4 นะครับ เลขทะเบียนหนังสือส่ง ให้ออกเลขที่กองกลางสำนักปลัดกรุงเทพมหานครเนี่ยผิดครับเพราะต้องออกเลขที่กองกลางสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยครับจึงจะถูกต้องข้อ 4 นี้นะครับเป็นข้อที่กล่าวไม่ถูกต้องเลือกข้อ 4 เป็นคำตอบครับ